ครับ จุฬาและก็หำตรงนะครับ หำตรงว่าวไข่นะครับ เมตร 20 ว่าวจุฬาเมตร 50ครับผม เดี๋ยวเอาไปเทสกันครับ ลมก็บ่แฮงปานใดหรอกครับ แต่ว่าก็จะลองเบิ่งครับ ว่ามันสิขึ้นเป็นแบบใดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หำ เฮ้ย ว่าวไข่ ว่าวไข่ครับผม เดี๋ยวจะไปเทสว่าวตัวนั้นนำครับ เปลี่ยนสนูเรียบร้อยครับผม สองตัวครับพี่น้อง ออกไปแล่นกันเลยครับ อ้ายด้า Channel
แบบนี้ต้อง
กดติดตามนะครับผม อย่างนี้ต้องขยี้ครับ เอามอไซค์ไปนะครับ ไป เอา
เรานั่งก่อนได้ยิน
บ่ต้องติดดอก ครับ อัดสามครับผม แม่มยางแหวนเลยว่ะ ไปครับพี่น้อง สนูดัง ดังอยู่เลยเนาะ เอาถือกล้องนะ ดังบ่
ให้ถือ
ถ่ายอยู่ด้วยนะ
ครับ
ถ่ายเลย กดถ่ายนำ ถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวลอง ลุงลองขี่ไปแง่งก่อน มันสิดังบ่ เอา พอละ พอละ กดสีแดงๆ เด้อ
ใจเย็นใจเย็น
เจ๊ถือกล่องไหมเจ๊ ฟังเสียงสะดุ้งไปน้ำ
ตก
ตั้งดีแต่ว่าสนุกไหม
อันนี้ขี่มาสนุกแบบนี้แหละแบบเสียงตก
เนาะ ขาดบ่ ว่ามันขาด
ที่หมายปลายทาง
ตรงเสียกงัวขาด
ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ลมพอใช้ได้
ไปว่างั้นนะ เนี่ยครับผม เนี่ยครับมองแลนครับผม ลมบ่ค่อยมีอีกคือเก่าอ่ะ แต่ว่ากับพ่อแลนได้อยู่ดอกบ่เป็นหยัง เอา เดี๋ยวว่าหามตรงไปเทศก่อน เนาะ ไม่เอาเทศจุฬาก่อน
เวลาตอนนี้
เทศจุฬาก่อนดีกว่าเนาะ
ลุงเสียเราไป
ครับ เรียกว่าลงนะ
ที่ว่าต้นเฮ็ดปล่อยเมื่อ
แมน ฮะลองเทสเบิ่งครับให้พอน้ำ
เนี่ยนี่วาวหำตรงนะครับ งามหมด
เราน้ำเขานะเราเวียดนาม
เวียดนามเหรอนำเขา
ว่าวเวียดนาม
อ๋อ เบิ่งมันคือเป็น สีแปลกๆตาน่ะเลย
โอ้ยขึ้นดีดิ
แม่นบ่ ตัวจักบาทนี่
เฮ็ดเล่นเพื่อครับ
บอกมันถ้ามันนั่นก็เที่ยมันนั่นมันอยู่บ้านเขาเจ้าก็เล่นดีกัน
แม่อยู่บ้านเด้
นี่อยู่ที่อยู่ไอ้เราค่ายทหารนี่
ให้มึงว่าพะแยปานนี้
พอลงหกนี่มั้ง
ฮะ
ขายพอลงหกนี่
แม่นคนเราของเขานี่
เอาดมเสียเลยเนาะพี่น้อง แม่ย่างมาเบิ่งว่าว
วันห้าสิมาลองบ่มีลมบานเนาะ
บัดยามบ่มาลมบ่มี
มาเบิ่งว่าวหำตรง
เนี่ย กับติลิด อีผม
<laughs>
ยืนนิ่งเลย คือคัก ครับขาใต้ตอนวาวขึ้นนะครับ
กันเฮ็ดขายดวงจักบาทลานว่าวมัน
ไปถามลุงเพิ่นมั้งครับ บ่แพงดอกบ่ถึง300บ่ซั่นก็อันนั้น400
สนใจบักคำตรงนี่นะ
โอ้ยขึ้นดีเด้ยามดึงนี่ ดวงน้อยซื่อเด้
ดึง ดึงนี่
เดี๋ยวหาลมก่อน
แต่ จุฬา ดวงนี่ถ้าปีแข็งจักหน่อยดึงพ่อใหญ่ขึ้นได้เลย
บ่ ต้มไปทางไหน
ไปทางพุ่น ลมบ่ถึกทางลม
ว่าเฮ็ดก่อนส่งดิ
แม่นครับเทศส่งลูกค้า ลองเบิ่งเทศว่าขึ้นบ่ขึ้น พู้นคนแล่นอยู่ไกล ครับมา
บ่ไทยเว้าไทยเว้า
ไปเลยครับลมบ่ค่อยมีปานใด แต่พอใช้ได้ครับ <laughs> ปลาแบกต้นไม้ เดี๋ยวลงเมีย
จังจัง
สักตัวไหนกี่ดีเลย โอ้น้ำท่วมมั่ว วาวข้างต้นไม้จังวะ
เอาหัวอีกแล้วบ่
แม่น
มันหมุนบ่มัน
น่าจะแม่น ลืมเบิ่งคือกัน เบิ่งแต่ในกล่อง เห็นหมุนทีเดียวก็ลงเลย
นะครับ ข้างกกไม้เลยครับ
โอ้
นี่นะครับ
แม่หมดแดงวันนี้
ห้างหมดแดงพร้อม
ขาดซะเนาะซะนู่น อื้ออื้อ
ครับ พี่อาชีของเรานะครับตากล้อง <laughs> บรรยากาศนะครับ
ชีวิต
เปียใต้ตั้งเปีย
ไปเบิ่ง
เดี๋ยวเบาลง เดี๋ยวลงได้บ่อน
นั่งไปนำกันนะ เบิ่งบ่เสีย นี่ว่ายืนอยู่นี่เห็น
เห็นไหมครับ
บอก
วันนี้น่ะเล่าสิซื้อดีมาก
ถ้าถามว่าหำตรงจะบาทสนใจปะนะ ซื้อเดี๋ยวนี้เลย
เย้
จักบาทลุง
จักบาททั้งได้มันบ่ขึ้น มันเกียดอยู่ มันเบาหัวสิว่าง
นั่น
ใช่แล้ว
ไป เอาหามตรงไปเทียบ เอากดตัด
หลอดปะเนาะ
เทียบหามตรงเอานี่ไปไว้
ขี่หลอดไปลงกี่เรียน
ดวงนี้บ่พันนะครับ
เอาเดี๋ยวลุงเรียนเองปิด เอา
หำตรงนะครับบันที่นี่
โอ้ เสีย
ดวงนี้เบาหัวเลยครับ นี่ บรรยากาศ หำตรงนะครับหำตรง
ตรงก็หาไม่พีดบ่
ไม่ใช่เลยนะครับ อันนี้
ตรงก็ว่าก็ต้องหาไม่พีดละ
เลยนะครับ
นี่งัดบ้างมองเก้า
ไปนี่
ที่ว่าตัวนี้บางหัวอีกแล้วลุง
ว่า
ที่บางนี่คือดู
ตรงวะ
ฮะ
มันตรงวะ
ตรงอยู่
นะครับ
เห็นมันเห็นวาวมันบ่เห็นวาวเด้ช่วยมัน
เห็นเห็นเห็น
เห็นอ้ายเด้เห็นผู้อื่นบ่เห็น กดได้
นี่ครับ นะครับฝนคนแล้ว ฝนก็สิตกแล้วนะครับนี่เบิ่ง ดำขี้หมีอยู่
ดำอยู่ไส
เอาเลย
ไหนลงคนละทาง
นี่ครับฝนตกเมื่อคืนนี้เลยครับน้ำท่วมเลยครับ
ไหนลงคนละทาง ลงมันมาทางพี่ไหมลุง
แห้งแล้วแห้งแล้วเอาเลยลุงดา ไปแล้วครับโอ้โห ผ่านเรือผ่านนะครับดวงนี้ เบะ <laughs> ผ่านนะครับ โอ้โห
ว่าแล้วบอล
ไปเบิ่งไปเบิ่งครับ
ฮะ
ไปแล้วครับ
ลงไป
ตามพี่อาชิของเราไปเลยครับ นะครับ อาจจะมองหัวก็ได้ ปวดแล้วนะครับ บ่ผ่านครับบ่ผ่าน ปวดแล้วนะครับ บายแล้ว บ่ผ่านครับ แค่นั้น ตูดวิกวิกเลยนะครับ บอผ่านถึงสองเลยครับ ผู้แดนกำลังมาอยู่ เป็นยังไงครับ
ลมบ่มี
สาเหตุ
ทางเหตุว่าลมบ่มีนี่แหล้ว
ไม่รู้ว่าเป็น
เบิ่งไปใหม่ที่ล่ะบ่มีเลยบ่มีลมเลย
ยืนนี่แม่ให้คลิปยืนฝุ่นแม่ขึ้นเลย
บ่อย
พอ
ลมมันไปคนละทางพอแล้ว เดี๋ยวสิปีกสิหักเดี๋ยวจะเฝ้ากด ไอ้สิลงดีบ่นอ YouTube ไหม มันวาวบ่ขึ้นไหมแต่ว่าสิลงให้บรรยากาศให้เบิ่งอยู่ดอก
มันเนี่ย
เดี๋ยวสิบ่มีคลิปลงเนาะ เอาลงไปโหลด นั่นล่ะมาเบิ่งบ่มีลมเลยมาฮอด
ไม่มีลมเลยนะครับปลาใหม่บ่ทิ้งพ่อเม็ด
ใบไม้บ่ติงเลยนี่สังเกตเบิ่ง แต่ว่าอยู่บ้านนั่นอยู่เนาะ
อยู่บ้านแห้งคือหยังนี่
อยู่บ้านลมแห้งแต่ว่ามาฮอดหม่องบ่มีลมเลย
ไม่มีหยังเลยครับ
กลับซะแล้วเนาะ
กลับบัด
ครับผม
บ่มีลม
พอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าชอบคลิปนี้ครับ